สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับ ตามกันต่อคลิปสองเนาะครับอ่าสู่โค้งสุดท้ายแต่ละเซียนแต่ละสำนักเอาเด้อครับ คลิปนี้กสิมาสัมภาษณ์แนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายอาจารย์พานทองครับ หลังจากที่โทรมาหูหาอู๋นำไชยเนาะครับแต่หลายสายแน่เนาะครับพึ่งผ้าออกน้องออมมาถึงบ้านหัวน้องย่างเฮานี่นะครับ กลับมาจากอ่าบ้านหัวย่างแวะวัดป่าปูบันจีดจะข้าวเนาะครับอัดคลิปแล้วก็เพิ่งถึงบ้านก็เลยโทรกลับหาอาจารย์พานทอง บอกเพื่อนเกินหัวหมอนรอจะข้าวก่อนเด้อครับ เดี๋ยวผมโทรกลับนี่แหละครับ ฝากติดตามแนวทางตัวเลขเซียนแต่ละสำนักต่างๆของไม้เด้อครับ เพื่อเพิ่นปังเพิ่นดังมาแต่ก่อนเนาะครับ เอฟ ซี บางท่านเพิ่นกะสิบ่รู้เนาะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณอาจารย์พานทองครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับนี่แหละครับบรรยากาศช่วงนี้ฝนบ่ตกครับท่านผู้ชมเริ่มฮ้อนเข้ามาแล้วครับ แต่ว่ามื้อมื้อคืนตกอยู่เด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่าช่วงเช้าบ่ตกสิไปตกยามมื้อคืนมากกว่าครับ เน้นตอนกลางคืนนี่แหละครับเอาสำหรับเลขลาวก็สิออกมื้อนี้เด้อครับหวยข้ามโขงเนาะครับท่านผู้ชมออนำโชคกำลังสิตัดคลิปลงด่วนๆให้ทุกท่านครับนี่แหละครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยออนำโชคให้เด้อครับผมนี่แหละครับอาสิพยายามสู่ต่อไปเรื่อยๆครับท้ายคลิปฝากอุดหนุนกาแฟให้ผมไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาพรีเซนเตอร์คลิปที่ผมอัดลงไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับนี่แหละครับเอาตามกันต่อสู่กันต่อครับสำหรับแนวทางตัวเลขอาจารย์พานทองโค้งสุดท้าย ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
ฮัลโหลครับ
พ่อครับบูน้ำใสสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
อยู่ดีสำบายบ่ครับพ่อ
อืมอยู่ดีสบายอยู่แต่ว่าฝนมาตก
ฝนบ่ตกตกแต่ยามมื้อคืนนี้พ่อทางนี้ครับ
โอ้ยอยู่นี่บ่ตกเลย
<laughs> เป็นตาฮ้อนเนาะพ่อ
ครับฮ้อนฮ้อนร้อนมากๆเลย
โอ้ร้อนมากๆแอร์ก็บ่มีเดะเนาะพ่อ
โอ้ย ว่าแล้ว
อู๋นำไชยก็บ่มีคือกันพ่อยามมื้อแลงอาศัยฝนอย่างเดียวพ่อ
ว่า
ลางเที่ยก็ย้านไปนอนทางนอกพู้นล่ะพ่อ
เออ เออพ่อลูกพ่อเมียพยายามบ้านเราจะไปจีไปขากันเด้อรักกันแพงกันนะ
ครับพ่อขอบคุณครับพ่อ
ได้ยินข่าวว่าตีกันขากันตาเครียดหรือบอกให้พ่อเครียดมากๆเลย
เอา <laughs> ครับพ่อเอาครับ
พ่อพ่อเอาเมียมาบ่เคยตีเคยขาเขาดิ
โอ้สุดยอดเนาะพ่อมีแต่เมีย
ว้าย
มีแต่เมียตีเดะเนาะพ่อ
ตีเขานี่นะเขานำพึ่งน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะ
พ่อมีแต่เมียตีเดะเนาะพ่อ
ครับ ครับว่าดีตัวดีปะล่ะ
<laughs> ดีพ่อ
อ่า
<laughs> เอาตามโค้งสุดท้ายนี่บัดนี้พ่อ
นะ เออ
เอาคำๆแน่เนาะพ่อ
เอาบนเอาบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะ
ได้ครับพ่อ
ครับ
วิ่งบนครับผม
วิ่งบน วิ่งสามครับ
วิ่งสามบนครับ
ครับสามหลักสิบครับ
จับ ครับผมจับคู่บนครับ
จับคู่บน สองสามเจ็ดครับ
สองสามเจ็ดครับ
ครับ
ต่อมาล่างเนาะพ่อ
ไฟนี่แจ๋วมากเลยนะจะบอกให้นะ
โอ้ไฟนี้แจ๋วมากเลยครับพ่อ
ครับครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
ครับผมเอาต่อมาวิ่งล่างครับพ่อ
เอาวิ่งล่างเด้อว่าดิเด้อ
ครับพ่อ วิ่งล่าง
ว่าวิ่ง วิ่งศูนย์หลักสิบ
ศูนย์หลักสิบครับ
ครับ
วิ่งล่างต่อเนาะพ่อว่าหันเม่มเต็มครับ
วิ่งล่างก็ว่า
<laughs> ครับพ่อวิ่งล่างครับวิ่งล่างศูนย์เนาะพ่อ
เอา วิ่งล่างศูนย์หลักสิบ
ครับพ่อ วิ่งล่างศูนย์หลักสิบครับ
ครับ ศูนย์สี่ครับ
จับคู่ล่างศูนย์สี่เนาะพ่อ
ครับจับคู่ล่างศูนย์สี่
ศูนย์สี่เม็ดเดียวไปเลย
เม็ดเดียวครับ
เน้นทั้งบนทั้งล่างเลยพ่อพ่อ
ครับนี่ทั้งหมดทั้งล่างเลยครับ
โค้งสุดท้ายท้ายสุดเนาะพ่อ
ครับถ้าออกตัวดีมาก หนูเอาอ้างพ่อหนูรถอ้างแม่หนูรถ
โอ้จัดไปครับพ่อ
เออ
<laughs> โอ้
แน่นอนเลยล่ะ
แน่นอนครับพ่อ นี่แหละครับ สุดยอดเล่นพ่อพ่อสูตรนี่
ของ ของพ่อหนูแม่หนู ของพ่อหนูแม่หนูเอ่อ
ครับ
พ่อว่ามันเฉียงเฉียงอ่ะ
เฉียงเฉียง
กับเฉียงเฉียงนี่มันมันแบบ ตัวเน้นเขาก็มาอยู่แต่ว่า
ครับ
มันมาตัวเดียว
มาตัวเดียวอ๋อ
ครับของเขาอ่ะ
บานี้ ของพ่อนี่มาเต็มเต็มเลยเนาะพ่อ
มาเต็มๆเลยหมดมาหมดเลยครับบัดนี้
อืมเอาแท้เนาะพ่องวดนี้ครับ
อ่า เอาวันนี้ สองสามสี่
สองสามสี่นี่คือเลขติดบนรางบ่พ่อ
ครับเลขเด็ดบนล่าง
สองสามสี่ครับ
ครับ
นี่แหละครับติดบนล่าง เอา
ครับ
นี่แหละครับแนวทางตัวเลข กะมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่องวดนี้ครับ
โอ้ หลายเปอร์เซ็นต์
หลายเปอร์เซ็นต์
พ่อไปซื้อพ่อซื้อใต้ดินไว้แล้วพันหนึ่งแล้ว
อ๋อ ซื้อใต้ดินไปแล้วพันหนึ่งบ่ธรรมดาตัวนี้พ่อ
ครับ พ่อซื้อศูนย์สี่ไว้พันหนึ่ง
โอ้ศูนย์สี่ไปพันหนึ่ง
เราลอตเตอรี่ไว้ ลอตเตอรี่ไว้ ห้าหกใบนี่แหละ
ลอตเตอรี่ไปหาหกใบครับพ่อ
ครับ
นี่แหละครับ
แล้วก็ บนพระพอซื้อไว้พันหนึ่งย่านเขาว่าใจกับมันถือ
อืมครับพ่อ เอาพ่อก็ มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะพ่อมีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ครับพ่อ
ครับครับ ครับผมขอให้อยู่ดีมีแห้ง
ครับพ่อ
เด็กเด็กเก็บเด็กไก่แค่หนาวด้วยลูกนะ
ครับพ่อขอบคุณหลายๆครับพ่อพ่อคือกันเด้อพ่อให้อยู่ดีมีแรง
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อ๋อครับผมก็ได้ตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายอาจารย์พานทองไปที่เรียบร้อยแล้วครับ วิ่งบนสามจับคู่บนสอง สาม เจ็ด วิ่งล่างศูนย์จับคู่ล่างศูนย์ สี่ เลขติดบนล่างสอง สาม สี่ครับต้องมีให้เห็นครับนี่แหละครับเอาแนวทางกะมีเพียงส่ำนี้ครับขอบคุณอาจารย์พานทองที่นำข้อมูลมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องด่วนๆครับ กะอวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งมันหมานนำกันครับเจอกันถ่ายคลิปเด้อครับท่านผู้ชมขออุดหนุนถ่ายคลิปให้ผมไม่เด้อครับไปรับชมเบิ่งนำกันได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อครับท่านผู้ชม
ครับ
มื้อนี้มา ขายกาแฟเนาะ
อ่า แม่น
พร้อมน้ำโชค
ค่ะ
อ่า มียี่ห้อหยังมื้อนี้มานำเสนอ
ครับ
กาแฟ Daily Dean Coffee ค่ะ
ครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ดีๆเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ครับ เป็นกาแฟสมุนไพรครับพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ครับ
หัวน้ำใส่กะลองชิมเบิ่งแล้วหอมดีกลมกล่อมครับ
ครับ
ยามมื้อเช้าก็พอได้อ่านั่งอัดคลิปชิลๆอยู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
นี่แหละครับ เย็น
คือว่า บ่แม่นเป็นกาแฟเพื่อว่าเฮ็ดให้แค่ร่างกายสดชื่นนะครับผม
ครับ
ข้างในมี สี่สิบห้า สมุนไพรครับผมครับ
ครับ
รวมอยู่ในนี้ครับพี่น้องเนาะ
ครับคันจะไล่หมดก็หลายโพดเนาะพ่อ
ครับผม สี่สิบห้า ตัว
แม่นครับ
คร่าวๆก็จะมีทั้งคอลลาเจน แล้วก็เห็ดหลินจือหลายๆอย่างครับพี่น้องเนาะนี่ครับผม
แม่น ครับ ในซองในกล่องนี้มีจักซองบ่
ยี่สิบซองครับ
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 อันนี้อยู่ได้นานถึงสองปีครับ
ครับ
แต่ว่าคงสิบ่ฮอดสองปีดอกครับหมดก่อนครับท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
<laughs>
เป็น อ่า ผลิตภัณฑ์ที่อยากจะให้ พ่อพลอยแม่ เอฟ ซี ได้ลองเอาไปทานไปดื่มเบิ่งเด้อครับผม
ครับลองเบิ่งเพื่อสุขภาพเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
อุดหนุนอูน้ำชัยกับออมน้ำโชคในเด้อครับผม
ครับผม
ครับ
นะครับ
จังใดก็ อ่า ทักไลน์มาครับผม
ครับเบอร์พอเก่ามาเชียร์ได้เลยครับ
ครับ ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม
ครับอีกรอบกันนะพ่อ
ครับ ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม
ครับเอาลองชิมเบิ่งกันนะบาดนี้หอมบ่
คือว่าเกามาเชียร์กับ อ่า ส่งดื่มสุกมือครับผมครับ
ครับ
รู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็ กระปรี้กระเปร่าดีครับผม
แม่นครับ
ครับ
หัวน้ำใช้ก็ลองลองกินเบิ่งก็ รู้สึกว่า เข้มข้นดีครับ มีหวานกลมๆนิดนึงครับท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
หวานบ่หลายเด้อครับผม
แม่นครับ
ออกไปทางหอมแล้วก็มัน
ครับ
ครับที่สำคัญที่
สำหรับ สำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์
อ๋ออ๋อ
บ่ควรรับประทานกับเด็กน้อยเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
นี่แหละครับ
เอา
เอาลองเบิ่งครับท่านผู้ชม
ครับผม ถ้าสนใจอ่าอยากได้กาแฟดีๆ เอาไปดื่มครับพี่น้องทักไลน์มาครับผม
ครับ นี่ครับ เบิ่งกันไกลๆเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
เอานี่แหละครับ
เอาฝากนี่เด้อครับพอพลอยแม่เอฟ
อันนี้ส่วน
ซี
ส่วนผสมครับ สี่สิบห้า ครับยาวเลยครับ เดี๋ยวได้ไปเบิ่งกันจังอ่านเบิ่งกันได้ครับท่านผู้ชม
ครับผม
นี่แหละครับ เอาครับ นี่ครับสำหรับแม่
เอา
เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี อยากเห็นซองเนาะ
ครับผม นี่ครับผม
นี่แหละครับ
เป็นบรรจุอยู่ในซองยาวๆนี่นะครับพี่น้องครับผม
ครับ มียี่สิบซองนำกันเนาะ
แมนข้างในบรรจุด้วยอ่าซองเล็กยี่สิบซองครับผม
ครับ
ถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับพี่น้องครับลองเอาไปดื่ม
ครับ ลองไปดื่มครับ
เบิ่งครับพี่น้องเนาะ
ส่วนราคาแล้วพอหรือว่าต้องโทรมาหาจังสิได้
แมนครับผม
บอกอ๋อต้อง
ทักไลน์มา
ครับ
ครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับ
ครับ
เอาออน้ำโชคว่าจังไดครับผมอ่าเรียนเรียนเชิญ
หญิงตั้งครรภ์กินบ่ได้ครับผม
อ่าเรียนเชิญพ่อพลอยแม่เพิ่นมาอุดหนุนเนาะ
อ่าพ่อๆ
ครับ
แม่ๆ เอฟ ซี ที่สนใจกาแฟเด้อค่ะ add LINE เข้ามาได้ค่ะ
ครับ
สอบถามราคานำค่ะ
ครับ
ครับเอา
เอาครับนี่แหละครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อครับผมจังใดก็ขอให้พ่อพลอยแม่
ครับ
เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ